วันนี้ไปงานขาวดำมานะคะ งานขาวดำแม่เจ๊สมศรีนะคะ วันนี้ไปส่งแม่เจ๊สมศรีขึ้นสวรรค์นะคะ <laughs> ก็กลับมาก็จะมืดนิดนึง วันนี้มีฝนตกนะคะ บ้านใครฝนตกบ้างเอ่ย กลับมานะคะ น้ำขังชุ่มฉ่ำเลย พ่อบอกว่าฝนตกอย่างแรงเลยนะคะ เชื่อเลยนะคะว่าบ้านใครหลายคนต้องเจอฝนแน่นอน ตอนนี้ทานข้าวเย็นกันค่ะ วันนี้มื้อเย็นวันนี้รักจังนะคะ ทุกคนทานมีปลาปลาสามรสนะคะ แล้วก็มีส้มตำปูปลาร้าแล้วก็มีผัดตับของลูกชายนะคะเขาอยากทานเนาะส่วนรักจังเองก็ นี่ค่ะ ส้มตำปูปลาร้ากับขนมจีนค่ะ รอบดึกนะคะ รอบดึกมื้อดึกก็ไม่ต้องหนักมากนะคะ เบาๆพอนะคะ ทุกคน <laughs> ผักวันนี้ลืมซื้อผักไปตลาดทั้งทีก็เลยได้ผักกระเฉดมานะคะ ทุกคนผักกระเฉดผักกระเฉดยอดอ่อนๆนะคะ ทานผักกระเฉดกับส้มตำกันแล้วกันนะคะ กับปลาสามรสจริงๆอยากจะทานปลาเผาแต่หาปลาเผาไม่เจอ แล้วก็หลังจากนั้นทานเสร็จก็จะมีเงาะนะคะ ทุกคนนี่เงาะ จริงๆอยากจะทาน ทุเรียนนะคะ ไปหาทุเรียนไม่มีเลยค่ะ วันนี้ไม่มีทุเรียนให้กินเลยทุเรียนหมอนทองไม่มีให้กินเลยไปเจอแต่ชุนีชะนีชะนีเออไม่เอารอนะคะ ไว้อาจจะว่าคือคนที่ร้านค้าประจำที่ไปสั่งอะค่ะเขาก็ไม่มาขายที่ไปที่ที่เคยไปซื้อเขากินประจำเขาก็ไม่มาขายค่ะ วันนี้ก็เลยอดกินทุเรียนเลย เห็นเพื่อนๆกินทุเรียนกันหลายคนแล้วนะเราก็อยากจะกินบ้าง แต่ว่าพอจังหวะเราจะไปหาซื้อก็ไม่มีให้กินค่ะทุกคน ดังนั้นวันนี้ก็กินส้มตำไปก่อนแล้วกันนะคะส้มตำปูปลาร้ากับปลา สามรสนะคะ มื้อ ตอนนี้กี่ทุ่มลูก
สองทุ่มพอดีเลย
สองทุ่มค่ะทุกคนทานข้าวเย็นกันหรือยังคะปกติรักจังก็ไม่ค่อยทานข้าวเย็นนะคะ แต่วันนี้เป็นวันพิเศษนะคะ ลูกชายมาก็ทานกับลูกชายนะคะ นานๆจะได้กินทีนะคะ มื้อเย็น <laughs> แล้วก็ทานส้มตำปูปลาร้านะคะ อืม ทานมื้อไหนๆก็ทานได้ตลอดนะคะส้มตำ ส้มตำกับขนมจีนค่ะ ทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนชมคลิปนี้จนจบนะคะ บ๊ายบาย ขอทาน